ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยได้มาหอแม่ครู่ตอนค่ำๆแลงๆเนาะครับเนาะครับจะมาตามช็อตเด็ดของแม่ครู่เพิ่นว่าเออแม่ครู่เพิ่นสิให้แนวทางทางใดปู่ตาปู่ชีปะขาวจะมีแนวทางอ่าแบ่งปันลูกหลานให้โชคให้ลาภตัวใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยิ้มแล้วรวยครับติดตามเลยนะครับเด้อ
ดีดีเอาเอาจะมีรางวัลทำดีๆแล้วจะมีรางวัล ดีแล้วดอกดีแล้วดอก
จ้าปูบัดนี้
มาอย่าง
อันนี้ เอฟ ซี อีกปู
เอฟ ซี อีกเหรอ
จ้า
เอฟ ซี ของปู่ตา
จ้า
ฝากอีนางเจี๊ยบหนึ่งหกห้าชาแนลว่าออกจากเถื่อ
อืม งวดนี้ละปู
ไอ้นางว่าคือว่าออกจากแกหนึ่งหกหาชาแนล มันยังไม่ถึงเวลาวะ
อืมถ้าถึงเวลา
เนาะ แสดงว่าว่าท่านถึงเวลาหนึ่งหกห้าชาแนล
อืม
เจี๊ยบหนึ่งหกห้าชาแนลมหาเฮง มหาเฮงที่อย่างน้อวะ มหาเฮง เก้าร้อยเก้าสิบแปด
อื
อืม
ม
ชาแนล
Channel
เอ้า
เอามาหลายคนว่าเอา
<laughs> เก้าร้อยเก้าสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบแปดกับครึ่งโคตรครึ่งเกิน
อืม
เอามันสูงไหนมันออกว่าได้หรอก
ครับ
อืม
เอาตัวมันออกได้นะ มหาเฮง มหาเฮง เก้ามันเป็นยังคือต่ำมือเก่า
เก้า
เก้าร้อย เก้าสิบเจ็ด
อืม
ชาแนลเท่าไหร่
อื
อืม
ม
เอามามันเลยเหรอลูก
โอโลเลยนะปู
เออเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชาแนล ถูกต้องมาทาง
อืม อืม
มันมีแต่เก่าคันว่าว่าเก่ามันว่าอะไร เอาหาไม่เถิกไม่ด่าไม่เถิกไม่หวานนะลูกเด้อผู้ใดรวมบุญรวมท่านนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้โอ้ ปู
ไม่หยังอีก
มุนข้างซ้ายปูมุนแน่ยิ้มแล้วรวยครับแตงโมพารวยครับ
ยิ้มแล้วรวย แต่คือว่ายิ้มเอาค่ะ ไม่ต้องคือดอกรถอะไร เรียกแต่ว่าต้องคือเรานอนยิ้มเหมือนคือหามันรวย
ก็ใส่ปูล่ะ
เออจังทันพอฉายาชื่อดอกก็ไปทั่วที่หัลายว่าทัน
คร บ สายยาปูตั้งให้คือ
เออ ฉายายิ้มแล้วรวย
ครับ
ทำให้คนมีอารมณ์ดี
ครับ
แต่นอนเมื่อคืนหัวเมื่อคืนที่พอจนผัวว่าเป็นบ้าว่าทัน อ้าวหาไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าอ้าวอ้าวเดี๋ยวดีไม่ให้ลูก
สาธุ
เราเราเราอยากจะว่าเป้าหาหลายผู้ใดก็ได้ คือเราได้ปูข้าวดูได้ว่า
โอ้ยเพิ่นเนี่ยปู
ผัดพ่อดูดีไม่แห้งมาค่ะ ว่าอย่างนี้เสียงพอกินข้าวกับว่าได้น้องกับว่าหลับ ตัวพอดีดีเกินก็ก็คือผู้ใดก็ได้ บ้องแต่ว่างอีกเพื่อของมาหาแห่งมาค่ะ บ้องแต่ว่าจบจักเถื่อเป็นหยังคือว่าจบ ข้าน้องหลับ เว้ยเบิ่งแล้วเบิ่งมาอีกถามพ่อแมงเท่าไหน พ่อไปตัวตาเบิ่งถามพ่อ ยอดไร้ยอดแชร์มหาเฮงเยอะเหลือเกิน
อืม
เขามาใจแพ้เขานอนรับป่า
โอ้
เออ บอกว่าเมืองใหม่ได้ว่ะ
เอาเปิดที่ไว้บ่ปู่
บางทีไม่ว่าเมืองใหม่ว่าว่าตั้งใจเมืองเลยเขานอนรับป่า
อือฮึ
ดีขึ้นมาใหม่ว่ะเขามาหาแมงคือเก่าว่ะ ทำพ่อแม่ ว่าท่าน มาใจแท้ดีมากเขามาหาแม่ ว่าใจแต่คุณนอนหลับเอาเบิ่งมาจักเด็กตัวไหน ก็ว่าเข้าใจว่าโทรไปถามแม่คู่ไม่ดักเบิ่ง ถ้ามันมาเบิ่งมาเบิ่ง ท่านบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับว่าฉันหาตัวหลับ แต่เด็กว่าท่านออกกันยังตัวกันเนี่ย ข้านอนหลับ ข้านอนหลับได้บ่ได้เบิ่งว่าฉัน ว่าสิได้ถามไหมว่าฉัน กดแล้วกดอีกกดมาถามแม่คู่แม่คู่กับว่าวางจักคือว่าฉัน จ้องว่าฉันกูทั้งคน กูอยากทำมือกูกับว่าแต่ทับจักเป็นยังจักเป็นยังจักว่ารับเข้ารับทับกูทั้งบักเสียเองทั้งอีนั่งกำกอยทั้งแต่งเมา มาหางแท่งคือกันจักเฮ็ดอีหยังดูว่าเห็นเขาเฮ็ดอยู่บ่ ถ้ายังรักข้างมา เธอมาจังไหนพอกำลังสิกินน้ำบักพร้าว เธอมาพอสิได้กินเลยแม่นว่าจ้ะ นี่แหละกำลังทำงานเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมห้ามโทรมารบกวนพ่อนะจากเราเสียงดังอีกแล้ว ว้าวน้ำบักพร้าวกะหกเท่านั้นแหละ แม่นวะ
จ้า
ว้าว แท้เว้ย พอว่าจางอีกถึงว่าว่าอยากจาง
อืม
ยังไม่ถึงเวลาจาง ว่าจางหัวมันหนักเนาะ
จ้า
ที่ข้านจาง ข้อนเท้าขั้นบ่ขั้นอย่างนี้นี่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 ว่าว่าโกง ว่าว่ามันโกงนี่ว่าจาง แต่ว่านอนเราเป็นทั้งทุกคนต้องโกง แต่ก็เลยว่ามันนอนอยู่บ้านว่าได้แค่นอนอยู่โกง
นอนอยู่กล
เออ คือโกนโพดโกนเติน กูรักคนเนี่ยชงให้ผัว
อืม
กูขึ้นมากะเบิ้งปูว่าท่าน เบิ้งไปเบิ้งมาบักห้ามันคือโกนแท้ รบกวนธรรมะที่กูเบิ้งเขาปูอยู่ว่าท่าน โกนขา ผู้รักคนแห้งไปใจใจขาดดังแท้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  ใจขาดมาแล้วพอว่า มันคือโกนจังท่าน ยิ้มแล้วว่าแห้งยิงแขกโกนได้หวัน คนว่าคือวานคว้าคือมือเขา
อืม
มันยังคือโกรธว่าคือหวานเขาเฮ้ยยิงเราด้วย ข้าอาปากเขาคน ว่าว่าใจฉีกขาดมัน
ไม่อยากจบเลย
เอ้า ไปนั้นคือว่าว่าคือว่า
โกนใหม่เด้อ
เงยหน้าโกนเนาะ
โกนจั่งใดก็ปู่
ยังอยากฟังคำจากของโกนเลย
บ่ได้ยินกับของโกนจักเที่ย
เอ้าคือว่าจัง
เนาะคือว่าซั่นปู่บัดนี้
ไปนั้นคือโกรธ
เอามันสู่ตัว
โกนไปเพื่อที่กันยังวะ พอว่าอยู่กับที่อยากได้ดึงเราด้วย ป้าจังที่ ใจที่ขาดเนาะ เมื่อว่าได้จังหวะเก่าข้าที่แถวโกนเนาะ ก่อนว่าคือบ้านคือเมืองเขา จังไรจะไปโกนที่แบบที่เก่าจังไร จะโกนหลายโตหลายว่าท่านเขาว่าให้ยิ่งเรารวยนะนะ โกนโตเดียวถ้ามันเปลี่ยนเงิน ทางแม่เนาะ โกนหลายโตมันเปลี่ยนเงิน
ครับ
ขั้นโกนว่าถึงระวังให้ดีแล้วยิ่งเรารวยว่าท่านว่า พ่อไม่เกี่ยวนะพ่อไม่เกี่ยวเพราะว่ายิ้มแล้วรวยเป็นคนโกง ยิ้มแล้วรวยโกง หักไหม
เอาเสียเอกกวนตัวนี้ปู่
เอ้า ปักเสียเอกโกนกับว่าคือโกนเสียเงินเสียข้ามได้ว่าโกนให้เขาเถอะปักเสียเอก ถ้าว่าเท่ากูถึงผัดโกนเป็นเงินเป็นข้าวเนาะ
จ้า
ครับ
ใครดูเลย
จ้า
น่ะเห็นว่า
อืมจ้า
มันโกนวันเก๊กะ ช่วงนี้โกนไปใจ
จ้า
แต่มาหาให้โกนว่า เปลี่ยนเสียงใหม่ว่าพอไปจอบบนเรื่องคือ
อืม
เออตั้งใจโกนอยู่ ตั้งใจโกนอยู่
โกนไหมเด้อปู่มหาเฮง
มาหาเพ่งโกนคือนั่งงดเกียร์ติดต่อฟังทางว่างเหมือน
จอบฟัง
ดูนะโกนลกทางไกลเรื่อย ว่าจังที โกนม้วนบุรี
โกนมาข้างใต้บ่ปู่
เอ้ามาที่แรกโกนขึ้นเพิ่มมา
ครับผม
ทั้งเอกมันแล้ว
อืม
ตั้งแต่จะเกิดของกันค่ะ แต่ว่ากับพ่อฟังอยู่เลย เนาะ ฟังเสียงโกนเข้าใจว่าเราเสียงโกน
เข้าใจจ้าปู่
มาหาแห่ง มาหาแห่งกลัวเกินแล้วม้วนชื่น คือโกนม้วนแท้ คือว่าดี ว่าดีเนาะ ตอนเริ่มไทยคือว่าม้วน ว่าม้วนเสียงโกนเนาะ แปลกเลยผู้นั้นคนตะโกนเสียงรู้กัน เสียงแป๊กลงผู้นั้นคนเสียงไปตัดใจค่ะ แท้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  โอ้ยว่าไหวทั่วที่เสียงโกนมันจะได้ว่าไง ว่าเชียให้ไปลูกฟังผัวโกนแล้วยังอังครึ่ง ผู้ละคนกับเมียโกนแห้งก็ผัวว่ะ โกเสียงผัวเหมือน กูนายอีนี่แล้วกูจะเต็งดันว่าต้องเสียงหรือว่าใช่ก่อนพ่อโกนก็กูได้รับได้นอนว่าใช่
อือฮึ
เสียงเมียโกนแห้งก็เสียงผัวว่ะ จะได้ง่ายหวังเนาะ ใครได้แต่อีนั่งนั่งไงแต่มันโกนฟังผู้เดียว ว่ามีผู้ใดฟังนะชมน้ำหนาว่าว่า
<laughs>
โกนหายใจจากของว่าจะมันพอชมน้ำหนาคักหวาน อืม ว่าพี่ไม่พอไม่พูนั่งแข้งขางแล้วพอโกนหายจากของฟังทางหลังว่า ตั้งมันเสียเปรียบจากของคักนะว่า
อืม
โกนแล้วก็ฟังผู้เดียว ว่ามีผู้ฟังนั่ง อีนั่งก็ก้อยผ่านมีคนฟังนั่งนี่ตีว่ะ
อืม
กองแข่งกันกับบักเสียเอง เพราะน้องเกินน้องเพราะน้องเกินคือ อ๋อจังมันเองหนังไปไง มอนอุ้ยปุ้ยไปหนังล่ะ พ่อกะว่าเสียงอึ้งอีนะมาห้องตัวที่ตัวแบบ
<laughs>
ว่าท่านมันฤดูของอึ้งออกกะห้อง เป็นห้างตีตีเนาะเสียงเกินก็เป็นห้างหนังล่ะ
อืม
แค่ว่าถามเสียงผม เข้าใจไว้ว่า
แต่ปู
เข้าใจแล้วครับปู่
ฮัลโหลฮัลโหลเหมือนเดิม
โอ้โห
อีนางสมพร ห้ามสงสัยนะพ่อบอกได้ พ่อบอกได้ให้ถามไม่ไม่ได้ถามพ่อไม่ได้ สัญญาเป็นสัญญาแล้ว
ครับ
สัญญากับพ่อน่ะ สัญญากับแบบแล้ว ถามครั้งเดียวไม่มีครั้งต่อไป
ครับ
พ่อลูกที่ถามเที่ยวเดียววันที่สิบหก พ่อวันที่สิบหก ลูกว่าถามอีกแล้วพ่อวันที่สิบหก ก็นั่นแหละพ่อก็บอกแล้ว ฮันโลเทปพ่อก็บอกแล้ว
อืม
เขียนโกนบางคนก็ผ่านบางคนก็ไม่ผ่าน
ใช้เอกกลผ่านบ่ปู่
วักเขียเอกโกนว่าผ่าน
<laughs>
เกี่ยวของไผละปู่คือหลายแต่บัดนี้
มหาเฮงโกนผ่าน
อืม
อืม
ยิ้มแล้วรวย โกนถุงปูถุงปุ้ยมันมีแล้ว
<laughs>
จับใจคว่ำว่าไรว่าค่ะมันเป็นน้ำอาปากออกมา มันละว่าไปทั่วขีดนะว่า ก็เพราะยำยกคำเขา เสียงว่าหางคิง เสียงโกนอมตะ
<laughs>
ไว้ พักไหน
<chuckles> หก
เข้าท่าว่ะมาหา
โกนสนั่นเมืองบ่ล่ะปู่
เสียงโกน เสียงโกนอมตะ
โกนสนั่นเมืองคือพ่อคุณถึงบ่ล่ะปู่
แต่ไม่ว่าไอ้นางเสียง เสียงโกนอมตะ
อมตะ <laughs>
อมตะ
เสียงโกน อมตะ
อม
ว่า
อืม
<laughs> อมตะ
<chuckles>
ว่า
จ้ะ
ครับ
ว่าจังทาง พ่อเราหาเพื่อ หาเรื่องขายหมาขายตาว่าทางมาหาแห้งว่า
อืม
ว่าบ่ได้ขายหนาผู้ใดเด้อขายเสียงโกนชื่อๆเนี่ย
<laughs>
บ่ได้ไปขายหนาข้องไหน ได้เจ้าดอกได้เจ้าดอกใจเย็น
ครับผม
ครับ
เอาจังท่านละ
ครับปู่
หายเจ้าเด็กไม่แห้งหายไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่มาไม่กินราบเลือด
<chuckles>
แดงจึงคืนไว้ปาก เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
พิจารณาดูนะคะเป็นแนวทาง
ครับปู่
ว้าวว่าเป็นใจขี้เกียจเนาะอีพ่อแดงจึงคืนว่า
ทางเลือกค่ะ
<laughs>
ที่ได้ฟังแค้นแบบไร
อืม
มืออื่นถือว่าฟอนใช้แค้นไร
อืม
มื้ออื่นติปู่
โอ้หลักฟอนที่ใช้ท่าไม่ได้เหมือนว่าถือรักเอารักเอาเลย หัดฟอนเด้อผู้ใดฟอนบ่ไป
<chuckles>
ฟ้อนก็มีความหมายพรุ่งนี้ฟ้อนก็มีความหมาย รอติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือน
<laughs>
ยกโป้ให้นะยกโป้ขาว่ะ
ครับ <chuckles>
เดี๋ยวถามเบิ้งพ่อก่อน ถึงไม่รีร่าว่าเหมือนอื่นแล้วถูกแล้ว
ครับปู่
กดกระดิ่งไว้เนาะปู่
กดกระดิ่งแจ้งเตือน เขาว่ากดไลค์ แล้วก็กดแชร์ <laughs> พ่อจำได้ด้วย
<laughs> ได้ยินคุมื้อแม่นบ่ปู่
วันนี้คือมือตัวมาหาพ่อโก้ง คำเตือน
<laughs>
โปรดวิจารณญาณในการ ป้าที่เขานั่งนกเกียงมาแข็งไปแต่ย่าน มาว่าไปแต่ย่านให้พ่อ ป้าเขาเสียงยังมาไปแต่ย่านว่าเสียฟังมาเด้ออีนั่งนกเกียงฟัง คำเตือน ป้าที่เขาเปลี่ยนไปแต่ย่าน ผู้ใดที่ไปเบิ้งว่าที่เขาย่านเนาะ จังได้ไปว่าคำเตือน ไม่แปลกๆนะ ว่าว่าคือกัน
อืม
เป้าว่าคือกันนะคนเขาได้เสียงคือว่า เสียงน้อยเสียงไง มีเสียงเงามีเสียงชัน มีเสียงหวานมีเสียง
ของเสียเอกก็มู
พูดอ่ะมาเสียเลย
ปู่
อ้าวว่าจังไหน
อันค่าเครื่องบินของ อั่น เจ้สวีเดนมันมีความหมายบ่ปู่
ค่าเครื่องบิน
ครับ
ก็ต้องมีความหมายที่ถ้าไม่มีความหมายจะหอดบอก
อืม
มันก็ต้องมีความหมายถูกไหม พอเขามีความหมาย มันมีรางวัลมันก็มีความหมาย
โอ้ มีรางวัลบ่ปู่
ทุกอย่างมีความหมายได้มีความเสี่ยง โปรดวิจารณญาณในการรับชม
อืม
ไอ้นั่งนกเกียบคำเตือนเขาดิ เมืองแล้วพอว่าได้เตือนแล้วไอ้นั่งนกเกียบเตือน อืม ไม่ถนุนไม่ถนัด
อืม
ไม่ถนุน คนเล่นการพนัน แต่เล่นเลขไม่เป็นไร ว่าคักว่าแน่ ว่าคักว่าแน่ดูได้เนาะ เออไม่สนับสนุนว่าจันมา ไม่สนับสนุนหรอกแต่ว่าทำให้เฉยเฉย ให้โชคให้หมานนะลูกเนาะเอาเอา
ครับ
ให้วิโชควิราวิโชควิหมานสุขภาพแข็งแรงสุขหูทุกคนนะลูกเนาะ
สาธุปู่
เอาเอาเอาให้เองไม่ให้ลูก
ครับ
ครับทั้งช่องยิ้มเรารวยก็ได้ลงจากหอแม่ครู่แล้วเนาะครับเนาะครับก็มีแนวทางครับก็ ครับก็ก็มีแนวทางให้กับเก้าศูนย์คือเก่านะครับเนาะเก้าศูนย์คือเก่านั่นแหละครับเก้าศูนย์แล้วก็หลายตัวครับก็ เป็นเสียงโกนอ่ายิ้มแล้วรวยแน่ครับยิ้มแล้วรวยก็สี่แปดสี่เก้านะครับเนาะแล้วก็สวนเสียงโกนมหาเฮงครับพี่มหาเฮงก็หกแปดเนาะครับเนาะก็ ปู่ตาเพิ่นให้แนวทางเป็นแนวทางของทางนั้นนะครับเนาะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อครับอ่า กดรูปกระดิ่งก็กดไลค์กดแชร์ครับมันจะได้ อ่าพอทุกช็อต จะได้ทุกช็อตเด็ดๆของทั้งยิ้มแล้วรวยครับก็ขอสวัสดีครับ